บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด ผ่าน แปด ข้อนี้ครบ ได้เงิน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม ในเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด นี้ครับ ใครที่ผ่าน แปด ข้อนี้ครบ ได้เงิน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท อย่างแน่นอนครับ อันนี้คือข่าวจริงเรื่องจริงที่ทุกคนได้รับแน่นอน ง่ายๆครับ ผ่านทั้ง แปด ข้อนี้ให้ครบทุกข้อก็รับไปเลยครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทครับ ก่อนจะไปอยากจะฟังทุกท่านครับ คุณเป็นคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในปัจจุบันคุณเป็นคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่า พิมพ์บอกกันมาหน่อยครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ รุ่นใหม่นี่คือบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์นี่คือรุ่นใหม่ รุ่นเก่าเนี่ยคือบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์ครับ พิมพ์บอกกันมาหน่อยครับ หรือว่าคุณมีทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่าเลยบอกมาด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีผลมากต่อการที่คุณจะได้เงิน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทนี้หรือเปล่าด้วยครับ โอเค มาเราจะตอบแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่พิมพ์มาตอบคอมเมนต์กันด้วยนะครับ อ่า แล้วก็คุณเนี่ยเป็นคนที่ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเองอยู่หรือเปล่า หรือว่าคนคุณดูเผื่อคนในครอบครัวของคุณนะครับ อ่า อันนี้ดูเผื่อหรือคุณดูแลคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในบ้านของคุณอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งที่คุณต้องผ่านครับ คือคุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ โดยต้องลงทะเบียนผ่านครับ ตรวจสอบบัตรผ่าน และสำคัญสุดคือการยืนยันตนต้องผ่าน อย่างที่ผมได้บอกครับ คนที่จะได้เงินในครั้งนี้จะต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่ ผมเน้นย้ำว่าต้องเป็นรุ่นใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้เงินเท่านั้นนะครับ หลายๆคนเนี่ยมีมาพอสอบถามผมหลายคลิปมากเลยว่า รุ่นเก่าที่ใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์เนี่ยได้เงินตรงนี้ด้วยหรือเปล่า ผมก็บอกไปนะครับ และจะบอกอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้ด้วยว่าไม่สามารถได้แล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นเก่าเนี่ยเขาปิดการใช้งานไปแล้ว พูดง่ายๆก็คือหากคุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เป็นบัตรสวัสดิการนะครับ อันนั้นเนี่ยก็คือใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าสิทธิอะไรต่างๆยกเลิกไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ย้ายเข้ามาสู่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ ที่ใช้บัตรประชาชนแทนนะครับ เป็นบัตรประชาชนรุ่นใหม่แบบมีสมาร์ทการ์ด ไอ้เจ้าสมาร์ทการ์ดตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าไปได้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องรูดที่อ่านข้อมูลจากบัตรประชาชนคุณนี่แหละ แล้วก็สามารถอ่านข้อมูลที่รัฐใส่เงินเข้าไป แล้วคุณก็สามารถสั่งจ่ายเงินได้ ดังนั้นก็เลยใช้เป็นระบบนี้แทนครับ ระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบรุ่นใหม่ตรงนี้ อ่ะ ซึ่งอ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ครับ โดยข้อสำคัญคือคุณต้องยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยแล้วผ่านทุกเงื่อนไขทุกอย่าง พูดง่ายๆเลยก็คือคุณต้องได้ใช้สิทธิ์ในปัจจุบันครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองครับ คุณต้องไม่เคยทำผิดกฎการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมีคนที่ทำผิดกฎแล้วโดนยกเลิกบัตรไปหลายท่านแล้วนะครับ ซึ่งการที่คุณจะโดนยกเลิกบัตรหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณใช้สิทธิ์นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนใช้สิทธิ์แบบผิดกฎนะครับ โดยยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นบางคนเอาสิทธิ์บัตรสวัสดิการเนี่ยไปแลกเงินสด ไปตกลงกับร้านค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่สามารถทำได้นะครับ หรือว่าคุณเนี่ยเอาบัตรสวัสดิการไปฝากไว้กับร้านค้า ตรงนี้ก็ไม่สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หากคุณไปทำครับ รัฐตรวจเจอเนี่ยเขาก็จะทำการยกเลิกในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณได้ ดังนั้นครับอย่าทำผิดกฎเลยนะ นี่คือข้อที่สองครับ ไม่เคยทำผิดกฎการใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ก็จะได้เงินแน่นอนครับ ข้อที่สามครับ มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่พร้อมใช้เงิน บัตรประชาชนรุ่นใหม่ของคุณเนี่ยต้องมีพร้อมอยู่เสมอ Active อยู่ตลอดนะครับ ถ้าบัตรประชาชนคุณหมดอายุ แนะนำว่าให้ไปทำบัตรประชาชนใหม่นะครับ แล้วเป็นไปได้นะครับ ลองทดสอบดูครับว่าบัตรประชาชนใหม่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางคนไปทำบัตรใหม่ปุ๊บสิทธิ์ต้องไปยกเลิกบัตรเก่าด้วย แล้วสิทธิ์บัตรสวัสดิการบัตรใหม่เนี่ยบางทีต้องไปยืนยันตนใหม่ที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกสนะครับ อันนี้ก็ต้องไปทำให้เรียบร้อยนะสำหรับคนที่บัตรประชาชนหมดอายุนะครับ ถ้าบัตรประชาชนปัจจุบันเนี่ยคุณมีการใช้งานอยู่ก็สบายใจได้ครับ ทุกครั้งที่คุณไปใช้เงินเนี่ยอย่าลืมพกบัตรประชาชนรุ่นใหม่ของคุณไปด้วย เพราะว่าเงินมันอยู่ในนั้น มันอยู่ในแท็บสมาร์ทการ์ดข้อมูลตรงนั้น ดังนั้นเงินที่คุณเข้าต่างๆครับของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ว่าจะเป็นเงินสามร้อยแปดสิบบาทต่อสามเดือนค่าหุงต้มสามร้อยค่าซื้อสินค้านะแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเดินทางเนี่ยหรือเงินต่างๆเนี่ยก็จะเข้าอยู่ในบัตรตรงนี้นั่นเองครับบัตรประชาชนรุ่นใหม่นั้นต้องพกไปทุกครั้งครับข้อสาม ข้อที่สี่ครับคุณต้องจำรหัสพินให้ได้ รหัสพินที่คุณจะอนุมัติจ่ายเงินนะครับเพราะว่าหากคุณจำไม่ได้เนี่ยมันจะสั่งจ่ายเงินไม่ได้ก็เหมือนนะเสียโอกาสเพราะว่าคุณอยู่ตรงหน้าร้านแล้วแต่ดันกดรหัสพินผิดมันก็จ่ายเงินออกไปไม่ได้นะครับดังนั้นต้องจำให้ได้ครับและกดให้ถูกต้องเพื่ออนุมัติจ่ายเงินนะข้อสี่ง่ายๆเลยข้อที่ห้าครับคุณต้องได้ลงทะเบียนสิทธิ์ของค่าไฟฟ้าครับค่าไฟฟรีแล้วสำเร็จนะครับในส่วนของค่าไฟฟรีเนี่ยคุณจะได้ทั้งหมดสามร้อยสิบห้าบาทแต่คุณจะต้องใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทและข้อสำคัญครับหลายๆท่านเข้าใจสับสนกันเข้าใจคลาดเคลื่อนกันเยอะครับว่าค่าไฟฟรีเนี่ยอยู่ๆก็ได้เลยหลายๆคนคิดว่าได้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านปุ๊บค่าไฟก็จะได้ฟรีเลยไม่ใช่แบบนั้นนะครับคุณต้องไปลงทะเบียนหากคุณเพิ่งจะรู้นะครับหรือว่าเพิ่งจะเข้าใจว่าอ๋อมันต้องลงทะเบียนด้วยเหรอไม่ต้องตกใจนะครับคุณยังลงทะเบียนได้ทันณวันนี้เลยโดยวิธีการลงทะเบียนผมได้ทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วนะครับว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างเพื่อจะไปลงทะเบียนรับค่าไฟฟรีตรงส่วนนี้เพื่อคุณจะได้สิทธิประโยชน์จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อย่างเต็มที่ครับคุณต้องไปลงทะเบียนค่าไฟฟรีและจะได้สูงสุดสามร้อยสิบห้าบาทแต่ห้ามใช้ไฟเกินสามร้อยสิบห้านะถ้าหากคุณใช้ไฟสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยเนี่ยต่อให้คุณลงทะเบียนผ่านไฟฟรีตรงนี้ก็จะไม่ได้ประโยชน์นะครับเพราะว่ารัฐก็จะไม่ช่วยนะครับจะช่วยเฉพาะคนที่ใช้ ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ใช้ สามร้อย เนี่ยใช้ฟรี ใช้ฟรีในที่นี้เนี่ยต้องเข้าใจนะ ไม่ได้ ไม่ใช่จ่ายไปล่วงหน้าเหมือนแบบรอบบัตรสวัสดิการและบัตรเก่านะ แล้วคือเป็นระบบ e-money ไม่ใช่ เป็นระบบใหม่คือ เวลาคุณใช้ไฟนะครับ สมมติว่าบิลออกมาในเดือนปัจจุบันเนี่ยนะออกมาปุ๊บ สามร้อย สามร้อย นั้นคุณไม่ต้องจ่าย รัฐจ่ายให้หมด เมื่อรัฐจ่ายให้ครับ คำว่าเงิน สามร้อย ตรงนี้ก็ไม่ต้องออกจากกระเป๋าคุณ ก็เหมือนคุณได้เงิน สามร้อย เข้า อ่ะ อันนี้คือยกตัวอย่างเป็นภาพแบบนี้นะครับ นี่คือจริงเลย เป็นอย่างนี้เวลาเขาได้สิทธิ์ค่าไฟฟรีกัน เขาได้กันแบบนี้ คือคุณไม่ต้องจ่ายค่าไฟที่บิลที่ออกมาที่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะได้ แต่ต้องลงทะเบียนค่าไฟฟรีครับ ถ้าต้องการลงทะเบียนบอกผมมาใต้คอมเมนต์เลยครับว่าต้องการลงทะเบียนค่าไฟฟรี ผมจะได้ส่งวิธีการลงทะเบียนค่าไฟฟรีไปให้คุณครับ ต่อไปข้อที่หกครับ ได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีและสำเร็จนะครับ ค่าน้ำประปาเนี่ยก็ต้องลงทะเบียนเช่นเดียวกันครับ กรณีที่คุณยังไม่ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีเนี่ยต้องหาโอกาสไปลงทะเบียนด้วยนะครับ เพราะว่าค่าน้ำ เหมือนกับค่าไฟเลยครับ ต้องไปลงทะเบียนอยู่ๆเนี่ยจะได้เลยไม่สามารถเป็นอย่างนั้นได้ จะต้องไปลงทะเบียนครับ โดยคุณจะได้ค่าน้ำเนี่ยคือ หนึ่งร้อย บาท แต่ค่าน้ำเนี่ยก็ต้องใช้ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทเหมือนกันนะครับ กรณีที่ใช้น้ำเกิน สามร้อยสิบห้า บาท เช่น สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือ แต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใช้น้ำคุณอาจจะสงสัยว่าถ้าใช้น้ำสามร้อยล่ะต้องทำยังไง รัฐก็จะจ่ายให้ หนึ่งร้อย บาท คุณก็ต้องจ่ายส่วนต่าง สองร้อย บาทครับ นะสมมุติคุณใช้ สามร้อย รัฐจ่ายให้ หนึ่งร้อย ลบหนึ่งร้อย เท่ากับส่วนต่างที่คุณต้องจ่ายคือ สองร้อย บาทที่คุณต้องจ่ายเพิ่ม นะครับดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายรัฐสนับสนุนเพียง หนึ่งร้อย แต่ถ้าหากคุณใช้ หนึ่งร้อย บาท คุณก็ใช้ฟรี บิลออกมาค่าน้ำหนึ่งร้อย บาทก็ไม่ต้องจ่าย บิลออกมาค่าน้ำห้าสิบ บาท ก็ไม่ต้องจ่าย เพราะว่า มันเป็นสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีแต่ก็ต้องลงทะเบียนเหมือนกันนั้นต้องไปลงทะเบียนครับสิทธิ์ค่าน้ำฟรีถ้าคุณต้องการจะลงทะเบียนค่าน้ำฟรีครับพิมพ์บอกมาครับผมจะส่งวิธีการลงทะเบียนค่าน้ำฟรีให้กับคุณ ไปลงทะเบียนครับสามารถลงทะเบียนได้ทั้งค่าไฟค่าน้ำไปทำพร้อมกันในวันเดียวกันได้เลยในกรณีที่คุณยังไม่ลงทะเบียนทั้งสองอย่างครับ ตรงนี้คุณก็จะได้อีกหนึ่งร้อยบาทเป็นสิทธิประโยชน์สำหรับสิทธิ์ค่าน้ำฟรี นะ โอเคครับนี่คือข้อที่หก ไปต่อครับข้อที่เจ็ดครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยหากคุณเป็นกลุ่มของผู้ที่มีบัตรประจำตัวความพิการ นะครับหากคุณเป็นกลุ่มนี้ หรือว่าคนในชุมชนคุณหรือคนในคุณกำลังดูเผื่อเขาเนี่ยที่คุณดูแลอยู่เนี่ยเขาเป็นกลุ่มนี้ครับเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มของผู้พิการที่มีบัตรตัวความพิการเนี่ย คุณจะได้เงินในวันที่ยี่สิบ ตุลาคมสองห้าหกแปดใน จำนวนเงิน สองร้อย บาท และตรงนี้เนี่ยต้องแสดงความยินดีกับกลุ่มนี้จะได้เป็นเงินสดครับ เป็นกลุ่มเดียวที่ได้เป็นเงินสด สองร้อย บาท โอนเข้าบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน คุณผูกเพย์บัตรประชาชนไว้กับบัญชีธนาคารไหนเงินจะเข้าบัญชีธนาคารนั้น เว้นแต่ว่าคุณให้บัญชีเฉพาะไปกับทางภาครัฐนะครับ เขาก็จะจัดการโอนเข้าสู่บัญชีนั้นนะ อันนี้คือข้อที่เจ็ดครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มผู้พิการก็จะได้อีก สองร้อย บาทจาก ยี่สิบ ตุลาเดี๋ยวผมจะบวกให้ครบหมดทุกโครงการเลยนะครับ นี่คือข้อเจ็ด แล้วก็ข้อที่แปดครับ ได้รับสิทธิ์เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกแปด ครับ ให้เงินสงเคราะห์รายได้ที่โอนเงินไม่สำเร็จ ในกรณีที่มีการจ่ายเงินไปนะครับ ในเมื่อ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา แล้วคุณไม่ได้เงินในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายนเนี่ย คุณจะได้เงินในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม เป็นรอบเก็บตกครับ คือโอนซ้ำนั่นเอง สำหรับผู้มีสิทธิ์เกิดก่อน หนึ่ง กันยายน สองห้าศูนย์แปด กรณีรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักต้องดำเนินการก่อน ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ ตรงนี้เนี่ยการจะรับเงินต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนก่อน ยี่สิบ ตุลา หากไม่สามารถผูกพร้อมเพย์ได้ให้ยื่นหนังสือยืนยันภายใน หก ตุลานะครับ ช่องทางรับเงินเนี่ยก็เป็นบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน หรือว่าบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ต้อง ดูให้ดีๆนะครับ ซึ่งสำหรับตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะสงสัย ผมมีทำคลิปอธิบายแบบเฉพาะเฉพาะคลิปตรงนี้เลย ไม่งั้นเนี่ยพูดตรงนี้จะนานมาก คือสามารถดูได้ครับว่า ยี่สิบสี่ ตุลาคมเนี่ยเงิน ตรงนี้ได้ แปดร้อย บาทเลยนะครับ สำหรับโครงการนี้ ได้ แปดร้อย บาทสูงสุด จะเป็นคุณหรือเปล่าที่ได้ตรงนี้ แปดร้อย บาท ผมนำสรุปไว้แล้ว ยี่สิบสี่ ตุลาคม ได้ แปดร้อย บาท มีใครบ้างก็สามารถดูได้ ถ้าคุณอยากจะรู้นะครับ อยากได้ก็บอกว่าผู้สูงอายุ อ่า ผู้สูงอายุ แปดร้อย บาทนะ พิมพ์แบบนี้ก็ได้ ผู้สูงอายุบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แปดร้อย บาท หรือจะผู้สูงอายุ แปดร้อย บาทก็ได้ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ครับ ยี่สิบสี่ ตุลานะครับ เป็นคลิป คุณก็ไปดูในคลิปนั้นนะครับ หรือจะดูท้ายวิดีโอนี้ก็ได้นะ จะใส่ไว้ให้ โอเคครับ นี่คือข้อที่แปดนะครับ หากคุณไปตามนี้ครับ ก็จะได้รับเงินแน่นอนนะครับ เรามาดูเงินทั้งหมดที่คุณจะได้รับทั้งหมดเลยนะ หากคุณผ่านครบทั้งหมดที่ผมได้บอกในคลิปนี้ครับ โดยในวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยคุณจะได้เงิน สามร้อย บาทเป็นเงินซื้อสินค้าครับ จากนั้นเนี่ยจะได้วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มครับ แปดสิบ บาทต่อสามเดือนตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาครับ แล้วก็จะได้เงินเป็นวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน สามารถเดินทางผ่านขสมก บขส บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เอ อาร์ แอล รถไฟนะครับ เอกชนร่วมต่างๆได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ แล้วก็จะมีเงินวันที่ สิบแปด ทุกเดือน วันที่ค่าน้ำค่าไฟออกสำหรับคนที่ลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟฟรีเรียบร้อย คุณจะได้ใช้ไฟ ตรงนี้เนี่ยฟรีในกรณีที่ใช้ไฟไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท ใช้น้ำไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทก็จะฟรี ใช้น้ำเกิน หนึ่งร้อย บาท แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทก็ได้ลด หนึ่งร้อย บาทครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนครับ คุณจะได้เงินเบี้ยความพิการครับ ตรงนี้ได้จำนวน สองร้อย บาทเป็นเงินสดครับ โอนเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน นะ ตรงนี้ครับ วันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ ครับ จะโอนเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยครับ ก็คือผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนเงิน แปดร้อย บาทครับ ตรงนี้สามารถไปดูได้ครับ รวมทั้งหมดที่คุณจะได้รับตลอดเดือนตุลาคมนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่วันที่เอาไว้ให้ด้วย ตุลาคม อ่า วันที่หนึ่ง แปด อ่า สามร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ย วันที่หนึ่งตุลา สามร้อยสิบห้า กับ หนึ่งร้อย เนี่ย วันที่ สิบแปด ตุลา ทำไมต้องใช้ สิบแปด ตุลา เพราะวันที่ค่าน้ำค่าไฟออกคือวันที่ สิบแปด สิบเจ็ด หรือ สิบเก้า นะ บางคนออก สิบเจ็ด บางคนออก สิบแปด บางคนออก สิบเก้า นะ แล้วก็ สองร้อย บาท ตรงนี้เนี่ยคือเงินเบี้ยความพิการ สำหรับ อ่า ไม่ใช่เบี้ยความพิการ เป็น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มของที่มี บัตรประจำตัวความพิการนะ เบี้ยความพิการนั้นอีกโครงการหนึ่ง ถ้าคุณอยากจะลงทะเบียนเบี้ยความพิการนะ อันนั้นคือสำหรับกลุ่มผู้พิการที่สามารถลงทะเบียนได้เพิ่มเติมนะครับ อ่ะ อย่าเข้าใจผิดนะ มันคนละโครงการกันนะครับ เบี้ยความพิการก็ส่วนเบี้ยความพิการนะครับ อันนั้นเนี่ยจะได้ แปดร้อย บาท สำหรับคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ถ้าต่ำกว่า สิบแปด ก็จะได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าอยากได้โครงการนั้นก็พิมพ์บอกมาได้นะครับ จะได้ส่งไปให้ แต่สำหรับในคลิปนี้เนี่ย ในตรงนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็อันนี้กลุ่มผู้พิการได้เพิ่มอีก สองร้อย บาทครับ อันนี้แยกกันนะ แล้วก็ แปดร้อย บาทเนี่ย อันนี้ได้วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานะครับ เป็นเงินสำหรับผู้สูงอายุในกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ก็รวมทั้งหมดเนี่ยเป็นเงิน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทที่คุณจะได้รับตลอดเดือนตุลาคมนะครับ อันนี้นำมาฝากกับทุกท่าน สำคัญมากๆนะ ในโครงการไหนคุณยังไม่ลงทะเบียนไปลงทะเบียนได้ ถ้าผ่านคุณสมบัติตรงโครงการนั้นๆก็รับไปเลยนะครับ โดยเฉพาะบางคนเนี่ยยังไม่ลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟฟรี อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วย ถ้าอยากจะลงทะเบียนพิมพ์บอกมาครับต้องการลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟฟรี จะเป็นค่าน้ำหรือค่าไฟพิมพ์บอกมาได้เลย จะได้ส่งวิธีการไปให้ หรืออยากจะรู้ครับว่าได้เงิน แปดร้อย ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาหรือเปล่าพิมพ์บอกมา ผมจะได้ส่งวิธีการไปให้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มา รับชมกันในตรงนี้ ต้องการข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติม ต้องการที่จะสอบถามอะไรครับ พิมพ์มาบอกได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ